สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Oma Thai Channel นะคะ วันนี้เราก็จะมาคุยกันถึงเรื่องเออน้องคนไทยที่เขาเล่ามาให้ฟังนะคะ ว่าเขาคบกับฝรั่งสองคน ก็ฝรั่งสองคนเนี่ย คนหนึ่ง คือเจอในแอปหาคู่ทั้งคู่ แล้วก็พอมาเดทกัน คนคนแรกที่มาเดทเนี่ย เขาพิการ คือเขาเป็นขาเขาเป็นโปลิโอ ถามว่าเขาเดินได้ไหม เขาเดินได้ค่ะ แต่ก็เดินงะเงาะกะแงะคือขาเขาพิการ แต่อีตอนที่อยู่อยู่ในแอปหาคู่ ก็คือเขาก็ถ่ายแต่หน้ามาให้ดูไงคะทุกคน น้องเขาก็เลยไม่รู้ว่าเออผู้ชายคนเนี้ยพิการ แต่ก็คือนิสัยดีอะไรดีก็คุยกันก็ถูกคอกันดีก็แต่น้องเขาก็บอกตรงๆนะว่าเออเธอ ฉันก็รู้สึกดีกับเธอนะ แต่เราก็เป็นเพื่อนกันได้ แต่ว่าฉันก็ไม่สามารถที่จะเลือกเธอ ฝรั่งก็เข้าอกเข้าใจโอเคว่าเขาก็ยอมรับความจริงนะคะ ว่าทุกคนว่าเขาเป็นอย่างนี้แล้วเขาก็พลาดเองที่เขาไม่ได้บอกน้องเขาตั้งแต่ทีแรกว่าฉันพิการแต่นี้พอมาเดทด้วยกันเขาก็มาเดทด้วยกันเขาก็เช่าห้องให้น้องอยู่อีกห้องนึงแล้วก็คือไม่ได้อยู่ด้วยกัน เพราะว่าน้องเขาก็บอกว่า เออฝรั่งต้องให้ความเคารพกับเออความรู้สึกของเขา แล้วก็การตัดสินใจของเขา คือเราเป็นเพื่อนกันได้ แต่ไม่สามารถเป็นแฟนกันได้ ฝรั่งก็โอเค เป็นเพื่อนกันก็ได้เออฉันผิดเองที่ฉันเนี่ยเออไม่ยอมบอกเธอตั้งแต่ทีแรกว่าฉันเป็นแบบนี้ เธอจึงไม่ได้ทำใจ แต่ไม่เป็นไรไหนๆฉันก็มาแล้ว เราก็เดทด้วยกันไปเที่ยวด้วยกันอะไรด้วยกัน ก็คือน้องเขาก็ไปด้วยกันแต่น้องเขาก็ได้ให้สถานะว่าแค่เพื่อน ผ่านพ้นไปด้วยดี ก็เป็นเพื่อนกันนะทุกคน ก็เอ่อหลังจากกลับไปกลับไปฝรั่งเขาก็ให้เงินค่าเสียเวลานะ ที่เธอเสียเวลามาเดทกับฉัน เสียเวลามาอยู่ดูแลฉัน พาฉันไปเที่ยวนั่นเที่ยวเที่ยวนี่ทำให้ฉันได้เห็นในสิ่งที่ฉันไม่เคยเห็นหลายๆอย่าง ก็ฝรั่งก็ดีอกดีใจก็กลับไปเนาะน้องเขาก็นัดเดทกับคนที่สอง คนที่สองนี่แหละที่เกิดเรื่อง คนที่สองนี่ท่าทางดี smart ท่าทางดูดีมากๆ แต่งตัวการแต่งตัวสะอาดสะอ้านดูดีมากๆ น้องเขาก็เลยเลือกคนนี้ เดทกับคนนี้ ตอนนี้เดทกันกับคนนี้ปุ๊บ แล้วตอนนี้ก็คบกับฝรั่งคนนี้เลยนะ คนที่สองเนี่ยคบมาประมาณสองปีถึงสามปี ก็ได้ไปบ้านเขาแล้วเขาก็มาหาเรา ก็คือตกลงแต่งงานกันทำวีซ่าเพื่อไปจะไปจดทะเบียนสมรสแต่งงานกันไปอยู่บ้านเขา เรียบร้อยไปอยู่บ้านเขา สิ่งที่เราเห็นกับหลังแต่งงานชีวิตโกนแต่งงานกับหลังแต่งงานผิดกันดังฟ้ากับเหวพอแต่งงานกันปุ๊บเออแต่งงานกันเสร็จเรียบร้อยเออพอเราเริ่มเป็นภาษาเริ่มอะไร เริ่มหางานให้เรา เริ่มเอาเปรียบเราทุกสิ่งทุกอย่าง อันนั้นอันนี้อันนู้นอันนี้เธอต้องช่วยช่วยจ่ายค่านั่นเธอต้องช่วยจ่ายค่านี่ ส่วนตัวเขาก็หลงระเริง เที่ยวตาลาลา เวลาไปประเทศไทย เขาก็ต้องแยกไปคนเดียว เราก็กลับบ้านไป เขาต้องการชีวิตความเป็นส่วนตัว ส่วนเรา ก็กลับบ้านไปหาญาติพี่น้อง หาพ่อหาแม่ เสร็จแล้วในอาทิตย์สุดท้าย เขาถึงได้ยอมให้เรา กลับมาอยู่กับเขา แล้วก็กลับต่างประเทศพร้อมกัน ซึ่งในช่วงที่เราไม่อยู่กับเขาเนี่ย เป็นชีวิตส่วนตัวที่ของเขาที่เขาไม่อยากให้เราไปยุ่งหรือก้าวก่ายในชีวิตส่วนตัวของเขา เขาบอกเลยว่า ทุกคนมีขอบเขตจำกัดในชีวิตส่วนตัว ไม่ใช่ว่าเธอเป็นเมียฉัน เธอจะมีสิทธิ์ในชีวิตฉันทุกอย่าง เพราะว่า เออฉันก็ไม่มีสิทธิ์ในชีวิตเธอ เช่นกัน เธอไปพบพ่อแม่เธอ เธอพูดอะไรกันคุยอะไรกัน หรือเธอทำอะไรกัน ฉันไม่สนใจ แต่ชีวิตของฉันในขณะที่ฉันมา holiday มันก็คือชีวิตของฉัน เธอจะมากะเกณฑ์ว่าห้ามนั่นห้ามนี่ห้ามนี่ห้ามนั่น ในฐานะที่เธอเป็นภรรยาไม่ได้ อ๋อน้องเขาก็เอ้า พออยู่ได้ประมาณเออได้มาประเทศไทยมาประมาณสองครั้ง น้องบอกว่ามาประเทศไทยสองครั้งพี่หนูกับทุกข์ทรมานหัวใจมากกับสิ่งเหล่านี้ และแล้ววันหนึ่ง เพื่อนผู้พิการ ก็ทักมา ก็ทักมา คือ ก็เลยคุยกัน เล่าให้กันฟังว่าอันนั้นอันนี้ส่วนเขาเขาก็ยังไม่มีใครนะเขาบอกว่าตั้งแต่เขา ไปในแอปหาคู่แล้วเจอน้องคนนี้แล้วก็น้องคนนี้รับเขาไม่ได้ตั้งแต่นั้นเขาก็ไม่ได้เข้าไปในแอปหาคู่อีกเลย แล้วก็ไม่ได้นัดเดทกับใครทั้งสิ้น ก็คือเขาก็ยังใช้ชีวิตอยู่ของเขา แต่ฝรั่งคนนี้คนที่พิการเนี่ยเขาก็อยู่ที่เมืองที่เนาะอยู่ในประเทศที่น้องเขาอยู่เช่นกัน ตอนนี้ก็ก็เล่าถึงความทุกข์ของตัวเองให้กับเพื่อนฟังเพราะคิดว่าเขาก็คือเพื่อน เขาก็คิดว่าน้องคือเพื่อนก็ทักมา เป็นยังไงบ้างสบายดีไหมเธอแต่งงานหรือยังอะไรก็คุยกันไปตามภาษา ตอนนี้ความทุกข์ที่น้องเขามีเนี่ยน้องเขาก็เล่าให้ฝรั่งคนนี้ฟัง ซึ่งฝรั่งเขาก็บอกว่ามันก็ไม่ธรรมดานะเธอ เออกับการที่ว่าเออเธอมาอยู่กับเขา ถ้าเขารับผิดชอบเธอไม่ได้ แล้วเขาจะเอาเธอมาทำไม แล้วถ้าเกิดว่า เออ การแต่งงานจดทะเบียนสมรสเป็นผัวเมียกันเนี่ย มันก็มีขอบเขตจำกัดอยู่แล้ว สิ่งใดควรทำได้ สิ่งใดควรทำไม่ได้ จะไม่ให้เกียรติเราเลยที่ว่าเขาจะทำอะไรก็ได้แล้วแต่ใจของเขา ห้ามไปยุ่งห้ามไปแตะต้องชีวิตส่วนตัวของเขา แล้วจะแต่งงานไปทำไม ฝรั่งก็ปลอบใจ แต่ฝรั่งคนที่พิการเนี่ยเขาไม่ได้บอกให้เลิกนะ เออเอางี้พี่จะเรียกว่าฝรั่ง อย่าไปเรียกเขาว่าฝรั่งคนพิการ พี่จะเรียกว่าฝรั่งคนที่หนึ่งแล้วกัน ฝรั่งคนที่หนึ่งเนี่ย ก็ปลอบใจเธอ เธอก็ลองคุยกับเขาดูสิปรับความเข้าใจกันเพราะไหนๆก็แต่งงานกันไปแล้ว คือเขาก็ปลอบใจทุกอย่าง ครั้งนี้พอกลับมาประเทศเอ่อต่างประเทศ กลับมาต่างใช้ชีวิตกับต่างประเทศกับ ฝรั่งคนที่สองคือผัวเขาเนี่ยนะใช้ชีวิตกัน ก็มันก็ทุกข์ใจตลอดนะเนี่ยฝรั่งก็กดดันอยู่เรื่อยๆ ต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้ ภาษาต้องเป๊ะพูดไม่ดีก็ด่าคือเจ้าอารมณ์อย่างที่เคยแบบว่า take care ดีดูแลดี ไปไหนก็เออควงไปไม่อายใคร แต่เขากลับมีความรู้สึก อายกับเราที่จะออกไปไหนกับเรา ถ้าเขามีปาร์ตี้กับเพื่อนกับฝูงเขา เขาจะไม่ให้เราไปด้วยเด็ดขาด เพราะเขาบอกว่า เออเขาเพื่อนบางคนไม่ชอบต่างชาติ เขาไม่อยากที่ จะให้เพื่อนมองเขาไม่ดี หรือมองเขาในสายตาที่ไม่ดีและไม่อยากให้มองเราในสายตาที่ไม่ดี คือจะไม่เอาเราไปด้วยเหตุผลนี้ เราเป็นเมียเราก็รู้สึกเสียใจ ถ้าเกิดเขาแต่งงานกับเรา แล้วเขารู้สึกอายผู้อื่น ที่ได้แต่งงานกับต่างชาติอย่างเรา แล้วแต่งงานกับเราทำไม จดทะเบียนสมรสกับเราทำไม ก็น้องก็เสียใจ ก็เขียนไปเล่าให้เพื่อนผู้ไอผู้ชายฝรั่งคนที่สองเนี่ยฟัง ฝรั่งคนที่สองก็ปลอบใจอันนู้นอันนี้ปลอบใจกันไปกันมา เกิดความเข้าอกเข้าใจกันทุกคน ฝรั่งคนที่สองเนี่ย อยู่ไปนานเข้านานเข้า ก็พอเริ่มมีกลุ่มปาร์ตี้ของตัวเองมากมายขึ้น เขาก็มีผู้หญิงชาติเดียวกับเขา ยังจดทะเบียนสมรสอยู่กับเรานะคะ ทุกคน แต่เขาก็มีผู้หญิงของเขา ซึ่งเขาก็เปิดเผยกันมาก และผู้หญิงคนนั้นก็เปิดเผยตัวตนที่ว่าไม่ได้อยากจะ เออ ไม่อยากจะปิดบังว่าอันนั้นอันนี้ เพราะว่าผัวเรากดเราตลอดเวลา กดเราข่มเหงเราคือทำให้ผู้หญิงคนนั้น อาจจะไปคุยกับผู้หญิงคนนั้น แบบที่คุยกับเราก็ได้ว่า เออ ไม่เคยให้เกียรติเราอะไรเราอย่างเงี้ย ฉะนั้นผู้หญิงจึงไม่เกรงใจเรา ก็บางทีก็ขับรถมารับถึงหน้าบ้าน มารับแฟนเราไปถึงหน้าบ้าน หายหายกันไปสองวันสามวัน ก็คือเขาก็บอกเขาต้องมีชีวิตของเขา ตอนนี้ด้วยความอัดอั้นตันใจ เราก็คุยกับฝรั่งคนที่สองคุยกันจนเข้าอกเข้าใจ แล้วตอนนี้ผัวคนที่คนแรกผัวฝรั่ง คนที่หนึ่งเนี่ย เอ้ย คนที่สองเนี่ย ไล่ออกจากบ้าน ไล่ออกจากบ้านเพราะว่าทะเลาะกัน เพราะว่าเรื่อง เออ สาวคนที่สาวที่เป็นแฟนของผัวฝรั่งเนี่ยนะ ไม่เคยให้เกียรติเราเลย บางครั้งโทรมากลางดึกกลางดื่นผัวเราก็ออกไป คือไม่ไม่ได้สนใจถึงความรู้สึกเราเลย เราจะรู้สึกอย่างไร เราก็เป็นเมีย แถมต้องกดดันเรา เราต้องทำอย่างนั้น เราต้องทำอย่างนี้ เธอต้องเอาเงินมาช่วยค่านั่นค่านี่ เพราะว่าเงินฉันไม่พอ ก็จะพอได้ยังไงล่ะ ก็เธอไปเที่ยวกับผู้หญิงอื่น เธออาจจะไปเปย์เขาเท่านั้นเท่านี้ก็เป็นไปได้ ก็คือทะเลาะกันพอทะเลาะกันฝรั่งก็ไล่ออกจากบ้าน แต่นี้การที่ฝรั่งไล่ออกจากบ้านทุกคน เออ เรายังไม่ได้มีวีซ่าที่น้องเขาบอกหนูไม่ได้มีวีซ่าระยะยาว หนูก็ออกจากบ้าน หนูก็ทำเรื่องที่แยกกันอยู่ โดยที่ว่าไปอาศัยเเงินของรัฐบาลแยกกันอยู่แบบนั้นแบบนี้ก็ชีวิตลำบาก แล้ววีซ่ามันก็คือไม่สามารถที่จะไปต่อด้วยคนเดียวได้ ฝรั่งคนที่คนแรกเนี่ยที่ว่าเป็นคนพิการเนี่ยทุกคนเข้ามาการันตีเข้ามาช่วยเหลือจนหย่าเสร็จเรียบร้อย แล้วฝรั่งบอกว่า เธอถ้าเธออยากอยู่ที่นี่ต่อ ฉันยังรักเธอเหมือนเดิม เหมือนครั้งแรกที่ฉันได้เจอเธอ เราสามารถจดทะเบียนสมรสกันได้ น้องเขาก็เลยตัดสินใจว่าในเมื่อมีผัวดีดูดี แล้วเขาทำกับเราเช่นนี้ เราก็ลองใช้ชีวิตอยู่กับคนเนี้ยเขา take care เราดีดูแลเราดี ดูซิว่า ชีวิตมันจะเป็นยังไง เพราะจริงๆเราก็ไม่อยากกลับประเทศไทยไงทุกคน หลังจากหย่าเสร็จอะไรเสร็จ ได้ไม่นานก็ทำเรื่องเอ่อแต่งงานโดยฝรั่งคนนี้ก็ฝรั่งคนคนแรกที่เป็นคนพิการจัดการเรื่องให้ทุกอย่างทุกคน น้องเขาพอได้แต่งงานกับฝรั่งคนนี้ถึงได้รู้ว่าเราเลือกคนผิดจริงๆ ฝรั่งคนที่สองคนแรกที่เป็นคนพิการเนี่ยที่น้องเขารู้จักเนี่ย ฝรั่งคนนี้เขามีสมบัติมากมาย มีบ้านเขาอยู่ที่ต่างจังหวัดนะคะทุกคนก็เป็นบ้านชนบทแต่บ้านหลังใหญ่มาก เขามีสวนของตัวเองเขามีไร่องุ่นมีอะไรของตัวเองแต่เขาไม่มีภรรยา น้องบอกว่าพี่หนูไม่เคยรู้มาก่อนว่าชีวิตเขา คือเขามีฐานะขนาดนี้หนูถามเขาว่านี่ของเธอทั้งหมดเหรอเขาบอกของเขาทั้งหมดเพราะเขาเป็นลูกคนเดียวของพ่อแม่ เออพ่อแม่พ่อเขาจากไปแล้วเหลือแต่แม่คนเดียวตอนนี้เขาอยู่กับแม่เขา ซึ่งเขาก็ไม่ได้มีคนอื่นไม่ได้มีใครเลยไม่ได้มีก็ ก็เขาบอกเขาบอกตรงๆว่าเขาไม่กล้าที่จะเอาผู้หญิงชาติเดียวกับเขาเพราะว่าผู้หญิงชาติเดียวกับเขาก็คงไม่อยากจะมาอยู่กับคนอย่างเขาที่ว่าเหมือนกับอยากจะมาใช้เงินเขาอย่างเดียว ไม่อยากจะมาใช้ชีวิตแบบเป็นผัวเป็นเมียหรือว่าเออลำบากลำบนด้วยกันน้องเขาบอกตั้งแต่มาใช้ชีวิตกับผู้ชายคนนี้แม้แต่น้ำตาหยดเดียวก็ไม่เคยให้เสียไม่ว่าจะอยากได้อะไรให้ทุกอย่าง ถามว่าหนูมีความสุขไหมหนูมีความสุขกับผู้ชายคนที่สองที่หนูเลือกหลายร้อยเท่าหนูอยากจะอยากมาเล่าเรื่องของหนูให้หลายๆคนฟังว่าอย่าเลือกฝรั่งที่ภายนอก หนูผิดเองที่หนูเลือกฝรั่งที่ภายนอก ดูดีและจิตใจดีโอบอ้อมอารีแต่พอเวลาแต่งงานไปจริงๆเหมือนฟ้ากับเหว ในที่สุดหนูก็ได้มามีความสุขกับฝรั่งคนที่หนูไม่ได้เลือก โอ้หนูก็อยากจะมาแชร์ประสบการณ์ของหนูเท่านี้เองไม่ได้แชร์ว่าเออฝรั่งคนนี้มีสมบัติเลยมีความสุขไม่ใช่เขาดูแลหนูดี take care หนูดีแล้วก็เอาอกเอาใจดีคนเราอ่ะมันไม่จำเป็นที่อยู่ด้วยสมบัติ พัสถานของฝรั่งแต่อยู่ด้วยการที่เขา support เราดีดูแลเราดี take care เราดี ไม่ใช่ว่ากดดันจะเอาแต่เงินเราจะให้เราไปทำงานอย่างนั้นอย่างนี้จะเอาเงินเราเราต้องช่วยจ่ายค่านั่นค่านี่กดดันกดดันเราบังคับเราแล้วในขณะที่บังคับเราตัวเองก็ไปมีผู้หญิงอื่น ในขณะที่ฝรั่งอีกคนหนึ่งที่เราไม่ได้เลือก ไม่มีใครเลย รอเรา เป็นความหวังลิบหลี่เขาบอกว่าเขาไม่ถูกใจผู้หญิงคนไหนเลยนอกจากเราคนเดียวเขาเออ ยกย่องเราดูแลเราเหมือนเจ้าหญิงดูแลเราอย่างดีมากแล้วบอกว่าคือเขาเออภาวนาอยู่เสมอว่า ถ้าเขามีบุญวาสนาขอให้เขาได้กลับมาคบกับเราแล้วก็ได้เป็นเอ่อคู่ชีวิตกับเราเพราะว่าเขาเลือกเราตั้งแต่ครั้งแรกในแอปหาคู่แล้วก็ไม่เลือกใครอีกเลย ก็อยากจะมาแชร์ประสบการณ์ของตัวเองให้ฟังแค่นี้ถามว่าหนูอยากได้ทรัพย์สมบัติเขาไหมหนูไม่ได้อยากได้ทรัพย์สมบัติเขาแต่ชีวิตพื้นฐานหนูมีความสุขที่สุดไม่เคยเสียน้ำตาแม้แต่หยดเดียวไม่เคยพูดให้เจ็บช้ำน้ำใจมีแต่เอาอกเอาใจมีแต่เอ่อคำพูดดีๆคำพูดดีๆแล้วก็การดูแลดีๆสิ่งดีๆมอบให้กับเราเท่านั้นอะไรที่เราเอ่อแสดงความไม่พอใจหรือว่าเราเห็นแล้วเราไม่ชอบเขาจะตัดทิ้งทันที ก็นี่ก็เป็นผู้หญิงไทยอีกคนหนึ่งนะที่เลือกฝรั่งที่ภายนอก แต่ก็เจอในสิ่งที่ไม่สมควรจะเจอนะคะทุกคนเออคนไทยหลาย ๆ คนเนี่ยที่มาต่างประเทศแต่งงานกับฝรั่งเอ่อต่างชาติเนี่ยนะที่เจอเหตุการณ์แบบนี้มีเยอะนะคะทุกคนบางคนกดดันมากๆ อยู่ไม่ได้รับไม่ได้จริง ๆ ก็กลับประเทศไทยไปต่อไม่ไหวก็มี แต่บางคนก็ดิ้นรนจนทำงานเสียภาษีได้ จนตอนหลังต้องเลิกกัน แล้วก็เออพยายามพยายามอยู่ได้ด้วยตัวเองก็มี แต่น้องคนนี้มีฝรั่งคนนี้คนที่เขาพิการแต่ร่างกายไม่ได้พิการใจเข้ามา support ดูแลเออน้องเขาอย่างดี น้องเขาบอกหนูมีความสุขมากตอนนี้ แค่อยากจะมาแชร์ประสบการณ์ชีวิตตัวเอง แล้วก็อยากเล่าให้เพื่อนๆฟังว่าการเลือกฝรั่งที่ภายนอกมันไม่ใช่ดีเสมอไป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ